สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Butsaba Jinburee รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งสองสองศูนย์หนึ่งสามห้า ค่ะ วันนี้จะมาเล่านิทานเรื่องสุนัขผู้ซื่อสัตย์ค่ะ บ้านหลังหนึ่งเลี้ยงสุนัขเอาไว้เฝ้าบ้าน สุนัขตัวนั้นเนี่ยซื่อสัตย์มาก ในยามกลางคืนเนี่ยขณะที่มันนอนหลับ หากได้ยินเสียงผิดปกติ มันก็จะลุกขึ้นมาเห่าเสมอเพื่อเตือนภัยแก่เจ้าของบ้านค่ะ คืนหนึ่งมันได้ยินเสียงฝีเท้าคนย่ำใบไม้ดังกรอบแกรบ แผ่วเบาที่ใกล้รั้วบ้าน แม้จะได้เห็นว่าเป็นใคร มันก็ส่งเสียงเห่าคำรามขู่ไว้ก่อน เจ้าหัวขโมยจึงโยนเนื้อชุบยาเบื่อชิ้นหนึ่งเข้ามาในรั้ว สุนัขเฝ้าบ้านเดินเข้าไปดมๆใกล้ๆ แต่ก็ไม่ได้กิน มันยังคงเห่าต่อไปจนกระทั่งเจ้าของบ้านออกมาดูค่ะ แล้วก็ช่วยกันจับขโมยในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าบางครั้งอามิสสินบนนั้นก็ไม่สามารถซื้อความซื่อสัตย์ภักดีได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ